สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นี่จะให้ดูหน้างานตรงบริเวณบ้านสองชั้นนะครับ น้ำมันมันสูงมากเลยนะครับ นี่คือระดับน้ำกับรถขุดที่อยู่ด้านล่างนะครับ คือไอ้ไอ้ตัวคันกั้นน้ำนี่คือจะปริ่มแล้วนะครับอ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโกตองคนล่าฝันนะครับ อัปเดตหน้างานให้ชมนะครับโผล่มาแต่แขนนะครับ รถขุดจะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำนะครับ นี่จะมีซานี่อยู่สี่ตัวนะครับผมให้ดู ระดับน้ำก็คือเสมอทางนะครับล้นทางมาตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคันกั้นน้ำนะครับ คันกั้นน้ำมีอยู่สี่ตัวนะครับอยู่ด้านล่าง ตอนนี้เขากำลังจะพักเที่ยงนะครับ ก็พยายามเอารถขุดขึ้นมาจอดด้านบนนะครับ เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับเผื่อฝายมันมันพัง เห็นไหมเขาจะโผล่ขึ้นมาทยอยเดินขึ้นมาแล้วครับ ฝนตกนะครับสองสามวันติดกันเลย น้ำหลากเต็มที่นะครับดูบริเวณทุ่งนาตรงนี้นะครับ จากที่ไม่มีน้ำนะนู่นมาจากนู่นนะน้ำมันไล่มาจากทุ่งนาตรงนู้นตอนนี้รถขุดเขาก็จะขึ้นมาพักนะครับ จะเป็นการเสริมคันไปเรื่อยๆนะครับซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี นะครับอยู่ตรงนี้สี่ลำโผล่มาแต่แขนนะครับลงไปลึกมากในตัวฝั่งนั้นโผล่ปลายอาร์มมาหน่อยเดียวเห็นไหมคือรถขุดมันจะอยู่ลึกกว่าระดับน้ำนะครับไปแล้ว ขึ้นไปพักเที่ยงนะครับเขาไม่จอดรถทิ้งไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าบางทีเกิดคันถล่มเงี้ยคันคันน้ำถล่มก็งานเข้าแล้วทยอยขึ้นมาแล้วนะครับลำแรกผ่านไปลำที่สองคล้ายยีราฟเลยนะ <laughs> โผล่มาแต่แขนเหมือนยีราฟเลย ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับได้เวลาพักเที่ยงนะครับคนขับลงมาสำรวจดูก่อนสำรวจดูระดับน้ำนะครับว่ามันลงหรือยังเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกด้านหนึ่งนี่คือบริเวณจุดทางนี่คือเมื่อวานก็คือมันท่วมหมดเลยนะครับท่วมจนไหลเออมาทางนี้นะครับเห็นไหมระดับฝายระดับตัวคันกั้นน้ำของเรา อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกรอบนะครับ ตอนนี้ทีมงานรถขุดก็ขึ้นไปกินข้าวครับสิบล้อวิ่งไม่ได้นะครับ ทางแฉะลื่นมาก น่าจะเป็นอาทิตย์นู่นแหละ อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ